สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ
ครับผมสวัสดีครับผมอ่าสองคนนี้นะครับผม อ่ะ
สวัสดีครับ เอฟ ซีช่องภูผาเซ Channel นะครับ
พี่ไส้ฝาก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  ฝากหน่อยเด้อ
นี่มา มาเบิงครับมาเบิงเอฟ
เดี๋ยวเราจะมาดูชิด
ซี
ครับผมอันนี้
นะคะ ปักแปรเพื่อนมีบะหมี่ใหม่มา
มันจะเป็นบะหมี่ธัญพืชนะ บะหมี่ไหมบะหมี่ไหม
บะหมี่
อ่าแบบ
เอาคอยพันในกดอัด
อ่ะ
บะหมี่ธัญพืชบ่
ท่านได้กดได้ปะ
ของลาวพุ่นดอก ยังบ่ทันได้
สวัสดีครับ
ของ
กดอ่าน
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับช่องภูผาใส
ไผของข่อยหรือของเจ้า
Channel นะครับ
ของชัยนั่นแหละ
อ่ะมาดูชิดทำอะไรนะฮะ
อันนี้เป็นบะหมี่สูตรใหม่นะเป็นบะหมี่ของจีน
โอ้โห ของจีน
อันนี้ผมสั่ง
อ่าบ่
เพื่อน
ผม
เป็นบ่เป็นของเจ้าบ่
สั่ง
บะหมี่เออของเจ้านี่แหละ
โอ้
อ่านะครับ มันเป็นบะหมี่แบบใหม่ที่เป็นบะหมี่ธัญพืชนะ
อือ
เป็นบะหมี่
อืม
หือ
คล้ายๆแบบของจีนอ่ะ อันเนี้ย
อืม
อืม ที่แบบว่า
อืม
อ่าลวกใส่น้ำ
โอ้
ทานได้เลยนะครับ
โอ้โห
เออ
อ่า
ไม่ได้มีปรุงนะคะ
ไม่ต้องไม่ต้องปรุงเครื่องอะไรเลยเนาะ
ไม่ต้องปรุงเครื่องครับ
ไม่ได้ปรุง
คือสำเร็จรูปมาแล้วบ่
อันนี้ สำเร็จรูปนะ ก็คือถ้าใครจะซื้อก็นะครับผม
อืม อืมติดต่อได้เลย
เราก็มี มีช้อนมีอะไรให้นะครับ
โอ้โห ลวกแล้ว
ผม มีมีถ้วยมีช้อน อันนี้ก็จะอยู่ที่
โอ้
ยี่สิบบาทนะครับ
อื
อืมถ้าพี่ไส้จะกินนะ
ม
มันบ่มีจานเนาะ
ก็นี่เดี๋ยวถ้วยเพิ่นเอามาให้แล้ว
ว่าอยากได้จานนะนะ
มีถ้วยมีช้อน
โอ้
อืม
จานไม่มี
มีถ้วยมีช้อนนะครับผม
อยากได้จาน
จานใส่น้ำ
อืม
นี่ครับ มีมีไห่มีไห่
อ
โอ้
มีไห่
มีช้อนเรียบร้อย เอฟซี
อันนี้
นู่นน่ะ
ืม
คือ อันนี้วางแผนไว้แล้วว่าเออเราจะขายแบบนี้คือ
โอ้โห อืม
คืออันนี้มันจะเป็นธัญพืชอ่านะครับบะหมี่ธัญพืชมันจะ
อืม
ลดโซเดียม
อืม
คือถ้าแบบมาม่าเครื่องปรุงอันเนี้ยมันจะมีโซเดียม
อ
โอ
มันโซเดี้ยมมันทำให้หน้าบวมอย่างเงี้ย
ืม
ชิดไม่ได้อ้วนนะ
โอ้แต่บวม
อันนี้หน้าบวมโซเดียมครับ
ไปได้แสดงว่ากินเส้นเยอะ
อืม กินเยอะ
กินแทบทุกวัน นี่แหละ ประมาณนี้เราก็ทิ้งไว้ประมาณสักห้านาทีสิบนาที
อืม
อืม
อืมอ๋อไม่ต้องไม่ต้องปิดฝาไว้ใช่ไหมเปิดไว้งี้เลย
นะครับ ก็มันไม่มีฝาปิด
ปิดถ้ามันมี
โอ้ถ้ามีมันก็จะเร็วหน่อย
มันมีฝาปิด
อืม แต่ก็น่าจะเร็วนะ
เร็วครับ
เนี่ยเป็นมันเริ่มอ่อนแล้วแป๊บเดียวเองเนี่ยนี่ครับ
เริ่มอ่อนแล้ว
อืมพริกก่อน
เอฟซีเห็นไหมฮะนี่
เริ่มอ่อนนะครับผม
เห็นไหมฮะ
อันนี้แหละ มันอันนี้มันมันทานได้เดี๋ยวจะลองทานให้ดู จะลองจะจะจะชิมให้ดู อันนี้เรายังไม่ได้เปิดขาย
อืม
แต่ว่าตัวเนี้ย ถ้าใครต้องการรสชาตินะ มันจะเป็นซอง อ่ามันจะเป็นซองพวกซองเครื่องปรุง
อืม
มันจะมีรสมาล่า
โอ
อื้ ม นี่นะครับผม
เฮ้ยมันมีรถด้วยนะ
นี่ครับ
มาด้วยใช่ไหม
เอฟซี เนี่ย
มันมากับอันนี้เลยบอ
มัน
ไม่ใช่ครับอันนี้
แยกมาต่างหาก
อ๋อ
แยกต่างหาก ถ้าเกิดว่าเราจะใส่แต่ทีนี้
อืม
อืม
คือมันมีรสชาติอยู่แล้ว
โห
อันเนี้ยบะหมี่ในเนี้ยมันจะมีรสชาติของมันอยู่แล้วนะครับผม มันจะมีรสชาติของมันอยู่แล้ว แต่ถ้าใครแบบอยาก มีเพิ่มรสชาติ
อืม
เป็นผงมาล่า
อืม
อืม
ใส่น้ำไม่ต้องเยอะ
อืม
ใส่น้ำคลุกคลิก
อืม
ก็คือถ้าเกิดอ่ามันจะเป็นส่วนมากก็จะเป็นแบบแห้งเนาะ
ใช่แบบแห้งส่วนมาก
อ่า ส่วนมากก็คือถ้าใครอยากทานแบบแห้งก็ เอาน้ำออก
อืม
ลวกเสร็จแล้วเราก็รินน้ำออกแล้วก็ใส่ผงมาล่า
มีวิธีเดียว ที่เขาจะรู้กันได้คือต้องต้องให้ชิมทุกคน
ก็ก็รีวิวไปมันมี มันมีกี่สี
ให้ชิมทุกคนใช่ไหมเออต้องให้ชิมทุกคนอ่ะ เออเดี๋ยวให้ชิมด้วยเดี๋ยวให้ชิมด้วยคนละคำ
<laughs> คนละคำเป็นบ่ โอ้ยว่าแล้วมันเป็นอย่างหนอกเจ้าซิมร้อนแต่ละคอยพูด
เฮ้ยผมมีตะเกียบอยู่นะ ผมมีตะเกียบอยู่นะ เออ
นี่
ก็ส่วนมากแล้วก็เราจะเป็นตะเกียบนี่แหละ
อืม จริงๆอ่ะถ้าคน
ก็คืออันเนี้ยมัน
ทำน้ำแบบขลุกขลิกเนาะ
คือตัวนี้นะ มันราคาก็ อันเนี้ย
อืมได้แล้วเอฟซี
ผมก็อย่างว่าแหละมันมันเป็นธัญพืชเนาะ
อืม
มันก็ราคามันก็จะนิดนึง
อืม
อย่างเนี้ยผมก็ขายห่อละประมาณยี่สิบบาทนะครับผม
อืม โอ้ก็สมควรอยู่
ก็พอๆกันกับนี่แหละพอๆกัน
แล้วก็มีมีหลาย
พอๆกันกับนี่เพราะว่ามันก็จะได้พอๆกัน
ใช่พอๆกัน
มีหลาย
ก็คือ
ใช่
สีนะคะแอดชัย
แล้วมันเป็นธัญพืชด้วยไงพี่
อืม
แล้วอีกเนี้ยมันดีต่อสุขภาพ
ใช่
เพราะว่ามันเราไม่ต้องใส่เครื่องปรุงเยอะไม่ต้องมีผงชูรสไม่ต้องมีไอ้พวกเนี้ยมีมี
อืม มีมี ครับ
อืม
เกลืออะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างมาม่าเนี่ยโซเดียมมันจะเยอะ
โอ
อืม
อื้มถ้าจะเป็นแบบเนี้ย
มันทีนี้มันมีกี่รสชาติ
มีกี่สี
ตอนนี้เนี่ย
มี
ก็
นะครับผม
กี่สีกี่รสชาติ
มีตอนนี้มีอยู่
อ่าอ่าให้
อธิบาย
เอฟ ซี ดูหน่อยครับ
มีอยู่สี่สีนะ
อ่า
หนึ่ง
เหมือนข้าวกล้องเลยเนาะ
นี่ครับอ่า
อันนี้ก็อันนี้มันก็จะเป็นเหมือนคือจังข้าวกำเท่านั่นแหละผมก็
ข้าวกำ
เออ
ไม่รู้นะว่ามันเป็นข้าวอะไรแต่ว่ารู้แต่ว่าเป็นธัญพืชเนี่ย
ใช่
อืม
สี่สี
อืม
นี่ครับสีสีและเอฟซี
เออสี่สี
เขียว
นะ
เออนี่ครับ
นะใครอยากให้
อ่า
ม่วงม่วง
ยูทูบเบอร์ทานก็เหมาได้นะครับร้านแอดชิดเนาะ
มีอยู่สี ม่วงเหลืองนี่เป็นบะหมี่
นี่
อืม
อ่า
อืม
นะฮะบะหมี่เนี่ยมันจะมีอยู่สี่สี
โอ
ครับ
เนี่ยมีอ้ยู่สี่สี
สีสีเลยนะ เอฟ ซีนี่
ครับผมมันก็เหมือนก็พอกันกับไอ้พวกนี้แหละแต่ว่ามันไม่ได้
ครับ
อืม
ปรุง
จ้า
ครับ
มันไม่ต้องปรุงมันดีต่อสุขภาพด้วยมันเป็น
แต่ตัวนี้มันเป็นธัญพืชจะดีกว่า
ดีต่อ
ธัญพืช
ดีต่อสุขภาพ
สุขภาพกินเลยนะคะ
ครับผม
อืม
ลวกเรากินเลย
ลวกเลยซัดๆได้เลย
เอาซิมมึงนู้เจ้า
ครับนี่ ชิม
เดี๋ยวรอ
บัดนี้
เรียบร้อยแล้ว เอฟซี
รอรอชิมก่อนนะ
เปื่อยแล้วนะเอาชิมแบบยังไม่ต้องปรุง
น้ำมันก็กิน
ชิมแบบ
นี่
ได้บ่
ได้โอ้นี่
เดี๋ยวชิมน้ำก่อน
นะฮะ
อันนี้คุกคิกอยู่บ่เจ้าใส่เอ๊ะเจ็บเจ็บแถว
ส่วนมากมันอันนี้มันมันมันแล้วแต่คนชอบนะ
อืม
แต่ว่าน้ำมันก็ไม่ค่อยได้มีรสชาติเท่าไหร่แต่เส้นมันก็ได้อยู่
โอ้
เส้นมันก็ได้อยู่
ก็น้ำไม่มีรสชาติแล้วนะมันเป็นธรรมชาติเฮ้ยเขาว่าอยู่
อืม มันเป็นธรรมชาติมันเป็นธัญธัญพืชไง
อืม
อืมเขาให้กินเส้นมันนั่นแหละ
ก็คือแต่ว่ารสชาติมันจะอยู่ที่เส้น
อืม
อืมเราต้องรินน้ำออก
เจ้าสิเททีมก็เท
อ่า
เราเราต้องเทเทน้ำออก
โลดน้ำนั่น
ก็
อืม
กินเส้น
จะรินรินน้ำออกเนาะเครื่อง
นี่นะคะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมชิม
อ่าเราชิมดูแบบแบบยังไม่ต้อง
ชิมก่อน
เอาชิมก่อนชิมก่อนยังไม่ได้
ปรุงเครื่องว่ารสชาติเป็นยังไง
แบบไม่ต้องปรุงเครื่องนะ
ปรุงอ่ะ
อ่าชิมก่อนดูรสชาติก่อน
โอ้เส้นหน้านุ่มมากเลยน่ะ
โอ้โหเป็นยังไงครับ
อืมมันก็จะเป็นมัน
บอกมา
มันคือจังอันอะไรว่าอะไร
อ้าวคิดแล้วตอนนี้เพิ่นแซ่บหลาย
เส้นแก้ววะ
บอกบอกไม่ถูกนะมันก็จะเป็น
อืม
ก็เหมือนกับเรากินธัญพืชแหละ
อืม
รสชาติเป็นธัญพืชเพราะว่ามันทำมาจาก
เหมือนกินผักกินอะไรใช่ไหม
เออนั่นแหละมันก็จะรสชาติปกติธรรมดา
อืม
อืมก็ได้นะ
อ่ะ
แต่ใส่ผงมาล่าอีก
อันนี้ก็จะใส่ผงนะฮะ
ทานได้สำหรับคนที่ไม่ชอบรสจัด
อื
ผงผงนี่ต่างหากใช่ไหม
ม
อืมผงนี่ต่างหาก
คนที่
อืม
มันไม่มีโซเดียม
เพื่อ
ผงนี้
ใช่
สุขภาพทานได้สบายสบาย
เราก็ขายต่างหากอันนี้มันน่าจะเป็นอันนี้ไม่ใช่หม่าล่าอันนี้จะเป็นแบบนี้มากกว่าที่จะเป็นหม่าล่า
อืม
นี่นะ
นี่ครับเป็นซองมาเลยนะ
ไม่รู้มันเป็นภาษาจีนอ่ะผมไม่รู้อ่ะใส่ใส่ใส่ไปเถอะครับผม
คือ ใครใครชอบใครชอบรสไหนก็เอารสนั้น
เออกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้ง
อืม อ่าแต่ว่าก็จ่ายเงินด้วยนะฮะอืม
อืม เออแต่ต้องจ่ายเงิน
<laughs> ไอ้ยะโอ้โห
นี่คือสโลแกน
โย
อาจารย์ท่านหนึ่งเคยกล่าวไว้
โอ้ เอฟซี เอฟ ซี ถ่ายรูปแล้วนู่น
อืม นี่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 ครับ
อ่านี่นี่ผงมาล่าน้ำน้ำซอสน้ำซอสน้ำซอส
อืมใส่เลยก็
อ่า
คนให้เข้ากันก็กินเลย
อืมคนๆกินเลย
อืมพูนคักแถวบ้านนี้ โอ้ย สีสันขึ้นมาแล้ว
นี่ครับ
สีสันสีสันเราจะเพิ่มสีสันนะ
เอ่อตอกไข่ใส่ก็ได้นะฮะตอกใส่ได้เลยฮะ <laughs> เพิ่มรสชาติไป
มันต้องลวกก่อนไหมพี่
อ๋อไม่ต้องลวกก็ได้ ดิบๆเลยแอดชิดชอบ
ไม่เตาะดอกกินเลย
อืม
แต่กินแบบนี้ละชิดเพิ่นต้มซะก่อน
อ่านี่
เออต้องต้อง
เพิ่นว่าอืม
นี่แล้วเขาจะคลุกคลิกอย่างนี้นะฮะนี่ใส่ลงไปแล้วคลุกคลิกคลุกคลิก
คลุกคลิก มันจะได้แบบเพิ่มรสชาติไปอีกนิดนึง
โอ้น่าทาน
อืมนี่ฮะโอ้โห
โอ้โห อ้าวกิน
อ่าดูรสชาติครับนี่ เป็นไงครับ
ฮ้อน
อืม
รสชาติ
โอ้ น่าจะได้แล้วฮื้อว่ะ พยักหน้าเลย
เป็นรสของ
เพิ่นแซ่บหลาย
อร่อย มาล่า
รสหมาล่า นะรสหมาล่าไม่พูดถึงรสชาตินะครับมันโอ้โห
ครับผม
จี๊ดเลย
แต่ว่ามันมันไม่ได้เผ็ดมากนะมันพอดี
อืม
อื
แล้วเราใส่น้ำคลุกคลิกมันไม่ใช่รสหม่าล่าดิมันรสอะไรวะ
ม
น่าน
เอาแล้วรสอร่อย
อ๋อไม่เป็นไรฮะคือรส
ขอให้อร่อยก็พอแหละก็รสอร่อยแหละ
ขอให้อร่อย
อืม
อยากรู้ก็ต้องทานแบบทุกซอง
อร่อยนะ
มันมีสองรสใช่ไหม
มันมีซองส้มซอง
น่าจะเป็นแบบนี้แหละหม่าล่า
เออสีดำอ่ะน่าจะใช่
ดำ
อันนี้น่าจะเป็นหม่าล่าแต่อันนี้มันน่าจะเป็นแบบ แต่ก็มีรสชาติเผ็ดๆนะ
รสเปรี้ยวๆหวานๆส้มๆป่ะ
อืม
อร่อยเอาแม่ชิมดู
หืม
อ่า
ไม่ไม่อันนี้อันนี้
บ้างแม่นละซิมจักหน้อย
แมนแมน
อืม
จะต้องซิมเบิง
นี่เอาเสื้อซ้อนนี่
อืมจะต้องซิมเบิง
เดี๋ยวให้แม่ออฟชิม
อ่ะ
อืม
อีกหนึ่งนะครับ
อร่อยนะอันนี้รสชาตินี้อร่อยนะโอเคเลยแม่
เบิ่ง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  อืม
อร่อยนะ แต่ผมผมผมว่าอร่อยนะ
อร่อยอืม ซ้อนมากินแล้ว
นี่ครับ
ซื้อไหมแต่ว่าอันเนี้ย
เอาเลย
ก็รวมๆแล้วมันอันเนี้ยห่อเนี้ยมันก็สิบห้าบาท
ห่อละสิบห้า
เครื่องปรุงเครื่องปรุงมันนะ
เครื่องปรุงสิบห้าบาท
อันนั้นอีก
บวกกับอันนั้นอีกยี่สิบเป็นสามห้าใช่ไหม
ยี่สิบ
ก็นี่แหละแล้วก็จะมีช้อนส้อมแล้วก็
อืม
อ
ถ้วยให้
ช่วยให้
ื ม
สามสิบห้าบาท
อืม
ลวกกินได้เลย
โอเค
ก็อร่อยนะ
อร่อยนะแม่
อืมนุ่มเส้นนุ่มมาก
ผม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 ว่า
มันจะเป็นหลายๆอย่างเนาะแล้วแต่ใครชอบ
เฮ้ยอร่อยเนี่ยอันนี้พี่
แล้วก็เป็นธรรมชาติมาก
เนี่ยแม่มันมันอร่อยแล้วมันเป็นธัญพืชด้วยไง
ให้ อ
แล้วมันื
อืม
ม
ไม่มีเกลือไงพี่เข้าใจป่าวว่ามัน
ครับ
ไม่มีเครื่องปรุงอะไรหลายๆ
ไม่มีเกลือไม่มีชูรสอ่ะ
อืม
อย่างอืม
แล้วมันมีผงอันเนี้ยมาไอ้มีน้ำน้ำอันเนี้ยน้ำ
ถ้า
น้ำเครื่องให้
ปรุง
ถ้าถ้าส
ก็ก็เรียกว่าน้ำปรุงแล้วกันแต่ว่ารสชาติผม
อ่า
ถ้าสมมติว่าใครไม่ชอบก็กินแบบเส้นเฉย
แม่แม่ว่ามันเป็นรสชาติอะไรอ่ะ
โอ้แอดชิดกินไร
มันไม่ใช่หม่าล่านะ
ๆก็มันเป็นธรรมชาติมากเลย มันก็กลมกล่อมกับข้าวกับเส้นของชิดกินเลยอ่ะ
อืม
มีอะไรโอ้โหแม่
กินแล้วก็อร่อยดี
มันเข้ากันพอดี
เขามีอะไรนี่
พี่
ก็
กินโชว์บ่
แอนมันลอง
สินค้าใหม่
ลองให้พี่แอนชิม
แฮ่
เฮ้ยแต่มันเป็นธัญพืชนะ
สินค้าตัวใหม่
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้
สินค้าตัวใหม่บ่
แต่น้ำปรุงผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะ
เพียงเท่านี้นะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดี
นี่แหละเราไม่รู้น้ำปรุงใส่อะไร
สินค้าตัวใหม่บ่
ค่ะ